สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันวันศุกร์นะครับจากเวทีมวยนานาชาติรังสิต ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You เวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นทางด้านศิลปะไทยศิษย์จ่าอุ้มพบกับทางด้านเพชรพยัคฆ์ ศิษย์จอมยุทธพิกัดน้ำหนัก 110 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็นเดชพระจันทร์บิวเจซี พบกับทางด้านคู่ปรับเก่าอย่างเพชรใหม่ศิษย์จอมยุทธคู่นี้เคยผลัดแพ้ผลัดชนะกันมานะครับพิกัดน้ำหนักวันนี้ 106 ปอนด์ คู่ที่3ก็จะเป็นแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์วันนี้เปิดโอกาสในจิ๊กซอว์ออโตอาวันมวยไทย แก้มืออีกครั้งนะครับพิกัดน้ำหนัก 108 ปอนด์ และคู่เอกของรายการช่วงนี้ก็จะเป็นเพชรนำโชคสจ.โต้งปราจีน พบกับทางด้านเพชรท่าเรืออ.กิจเกษมพิกัดน้ำหนัก 117 ปอนด์ นี่เป็นคู่มวยในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักครับ คู่แรกนั้นศิลปะไทยมา 109.9 ขาดไป 0.1 ส่วนทางด้านเพชรพยัคฆ์มา 110.2 ลดไป 0.2 เดชพระจันทร์บิวเจซีมา 106.1 ลดไป 0.1 ทางด้านเพชรใหม่ศิษย์จอมยุทธมา 106.2 ลดไป 0.2 แหลมโพสิทธิ์คนวสันต์นะครับมา 108.3 ลดไป 0.3 ส่วนทางด้านจิ๊กซอว์มา 108 ปอนด์เท่าพิกัด เพชรนำโชคสจ.โต้งปราจีนมา 117 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับส่วนทางเพชรท่าเรืออ.กิจเกษมมา 117.1 ลดไป 0.1 ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับ คู่แรกนั้นศิลปะไทยเรทเปิดมาเป็นต่อ 54 ศิลปะไทยเป็นต่อ 54 เดชพระจันทร์บิวเจซีเป็นต่อในราคา 32 เดชพระจันทร์เป็นต่อ 32 แหลมโพ กับจิ๊กซอนะครับแหลมโพเป็นต่อ 11-8 แหลมโพเป็นต่อ 11-8 เพชรนำโชคเป็นต่อในราคา 74 นะครับเพชรนำโชคเป็นต่อ 74 นี่เป็นราคาเรทมวยประจำวันนี้นะครับวันนี้เวลานี้นะครับบ่าย 2:15 นาทีนะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @PK24 ลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีๆที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยให้แฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ หากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 093 005 0480 093 005 0480 ผมพร้อมให้คำแนะนำทุกๆท่านนะครับ ที่ตรงนี้ราคา100 ละบาท200 ละบาท เปิดให้เราได้ออกตัวบังทุนนะครับใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ เราเป็นตัวแทนเป็นความหวังของครอบครัว เราต้องทำให้ได้ แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับเรทเปิดมาก่อนวันชก2 วัน 3 วัน ช่อง7สี มวยอ้อมน้อยนะครับช่อง3เปิดมาก่อนวันชก2 วัน 3 วันเลยนะครับเข้าไปดูเข้าไปจดไว้เป็นข้อมูล แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก ราคาเรทก่อนการชกราคาสดๆจากขอบเวที เราจะได้รู้ได้เห็นเองนะครับว่าเรท ไปทางไหน นำมาตัดสินใจในการหาเงินหาทองได้นะครับที่สำคัญฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และแฟนคลับที่อยากเข้าเป็นพี่น้องร่วมใจคา SPK24 นะครับมีพี่น้องร่วมใจคาอยู่ 2,300 กว่าท่าน ที่ตรงนี้ก็ฟรี นะครับบันทึกเบอร์ผมนะครับ 0930050480 ขึ้นเบอร์ผมขึ้นไลน์นะครับทักมาได้เลยบอกว่ามีความประสงค์จะเป็นพี่น้องร่วมใจคา SPK24 พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านทั้งหมดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ที่ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลมวยนะครับมีราคาเรทมีฟอร์มการชก มีมวยรักมวยชอบจากเกจิอาจารย์หลายๆท่าน สุดท้ายก็จะมีราคาสดๆจากขอบเวทีบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมมองว่าเป็นสิ่งดีๆก็เลยแนะนำแฟนคลับเข้าไปศึกษาเข้าไปสัมผัสกันนะครับ SPK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผลคู่แรกนั้นศิลปะไทยศิษย์จ่าอุ้มเจอกับเพชรพยัคฆ์ศิษย์จอมยุทธคู่นี้ศิลปะไทยแข้งขวาเนียน เข่าในเหนียวหนึบหมัดหนักศอกคม เพชรพยัคฆ์ก็ใกล้เคียงกัน เรทเปิดไม้ทางด้านศิลปะไทยศิษย์จ่าอุ้มเป็นต่ออยู่ที่ 5-4 น่าลงทุนรองครับ คู่นี้เพชรพยัคฆ์หนักแรง ศอกคมกริบเลยนะครับลุ้นนับน็อกได้ด้วย เกมสั้นเกมยาวมีลุ้นตลอดผมมองว่าวันนี้เป็นมวยที่น่ารอง เรทเปิดมาไม่ห่างนะครับน่ารองเป็นทีเด็ดในรายการ เปิดหัวมารองทำทุนครับเพชรพยัคฆ์ศิษย์จอมยุทธ คู่ที่2รายการครับเดชพระจันทร์บิวเจซีกับเพชรใหม่ศิษย์จอมยุทธคู่นี้ผัดแพ้ผัดชนะกันมา เดชพระจันทร์ชนะมาไฟล่าสุดเพชรใหม่ชนะมาคู่นี้ใกล้เคียงกัน วัดกันที่ การฟิตซ้อมการท่องบทนะครับ เพชรใหม่เนี่ยตีนซ้ายเนียนขยันออกอาวุธผ่านได้ตลอด ต้นเดชพระจันทร์สูงยาวเข่าแหลม แต่เพชรใหม่เนี่ยตีนซ้ายเนียนศอกคมหมัดหนัก ผมมองว่าน่าลงทุนรองอีกคู่ครับรองไปที่เพชรใหม่ศิษย์จอมยุทธลงทุนน้อยได้เยอะ มีโอกาสพลิกไปพลิกมาสูงมากพลิกมาเป็นต่อค่อยตัวบางทุนเอา แพ้ชนะก็มีสิทธิ์รับตังค์ชอบไปที่เพชรใหม่ศิษย์จอมยุทธนะครับ มาดูคู่รองเรียงรายการนะครับแหลมโพศิษย์คุณวสันต์นะครับ แหลมโพซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวิน ชิกซอนี่ซ้อมอยู่กับไทยแลนด์นะครับ คู่นี้เคยชกกันมาแหลมโพนี่สูงได้ใหญ่ ชิกซอตัวเล็กแต่ว่าแกร่งมากนะครับหนักแรงทุกลูก วันนี้ขึ้นอยู่กับเกมการชกการวางแผนนะครับถ้าวงนอกแหลมโพเดินช้าเข้ารองแข้งพอดี เพราะว่าจิ๊กซอนี่มีหมัดมีศอกเสริมด้วยเข่าในแข็งแกร่งแต่ว่าตัวเล็ก แหลมโพเนี่ยถ้าต่อยแบบเดินประกบติดประกบติดตลอดไม่ให้ทางด้านจิ๊กซอว์มีโอกาสที่ออกแข้งออกหมัดออกศอก ผมมองว่าเบียดผ่านท้ายๆ เรทเปิดมาก็ไม่ถือว่าห่างนะครับ 11-8-3-2 ชอบไปที่แหลมโพศิษย์คนวสันต์ใหญ่กว่า ร่างกายดีเคยชนะมา และก็หน้าเสือของทีมงานสิงห์มาวินไม่เป็นรอง คู่ของรายการวันนี้ก็เพชรนำโชคสจ.โต้งปราจีนเตะขาต่อยหมัดแรงคู่แฝดของเพชรนำชัยเจอกับเพชรท่าเรือ อ.กิจเกษมซึ่งสูงยาวใหญ่กว่าคู่นี้ผมชอบไปที่เพชรนำโชคสจ.โต้งปราจีนหนักแรงครับเตะขาต่อยหมัดลุ้นนอกได้ด้วย ปลายปลายดีกว่า ผมให้ไปที่เพชรนำโชคสจ.โต้งปราจีนนะครับสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกรองไปที่เพชรพยัคฆ์ศิษย์จอมยุทธคู่ที่2รองไปที่เพชรใหม่ศิษย์จอมยุทธ และคู่ที่3ชอบไปที่แหลมโพศิษย์คนวสันต์และพิทักษ์ได้การด้วยเพชรนำโชคสจ.โต้งปราจีนขอบคุณแฟนคลับนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบสุภาพแบบเป็นมิตรขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ